สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ลูกค้านำรถ Ford นะครับมาติดตั้งกล้องตัวนี้เลย P2 นะครับของ Pioneer นะครับตอนนี้พวกชุดสายนะครับก็เข้าไปติดในรถแล้วนะครับเป็นกล้องที่ติดกับตัวกระจกมองด้านหลังนะครับตรงนั้นเลย พวกชุดสายไฟนะครับเราก็จะเก็บไว้ในคอนโซลนะครับเป็นชุดสายที่ติด3เส้นกาวไฟตรงแล้วก็ ACC นะครับกล้องตัวนี้ก็จะสามารถที่จะบันทึกขณะดับเครื่องยนต์ได้นะครับจะเป็นไฟล์ Time Lapse ตอนนี้นะครับช่างแบงก์ก็ทำการเดินชุดสายไฟกล้องหลังนะครับ มาตามคัสซีนะครับเพื่อที่จะเอากล้องนะครับมาไว้ที่ตัวกระบะนะครับ กล้องตัวนี้นะครับก็จะเชื่อมต่อกับตัวไฟถอยได้นะครับก็จะบอกเส้นกะระยะที่ด้านหน้าจอตัวกล้องนะครับนี่นะครับก็จะเป็นตำแหน่งของตัวกล้องด้านหลังนะครับก็จะสามารถปรับขึ้นลงตรงนี้ได้นะครับชุดสายไฟเราก็จะเก็บมาตามคัสซีเลยนะครับประมาณนี้เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ตำแหน่งของตัวชุดสายไฟนะครับเราก็จะเก็บไว้ในคอนโซลทั้งหมดตัวกล้องหลังเราก็จะเดินตามตะเข็บด้านข้าง มาโผล่ที่แถวด้านหลังนะครับประมาณนี้เลย ก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วทำการเปิดกุญแจก็จะมีโลโก้ Pioneer เด้งขึ้นมานะครับหน้าจอนะครับก็สามารถที่จะปรับมุมมองได้ประมาณนี้เลยนี่คือจอด้านหน้านะครับถ้าเราปัด ไปทางซ้ายแบบนี้นะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนมุมมองนะครับอันนี้ก็กล้องหน้ากล้องหลังกล้องตัวนี้นะครับก็จะบันทึกขณะดับเครื่องยนต์ได้นะครับสามารถที่จะตั้งเวลา 12 24 แล้วก็ 72 ชั่วโมงเลยนะครับหรือว่าจะปิดก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับถ้าเราอยากจะเชื่อมต่อแอปพลิเคชันเราสามารถเข้ามาที่ตรง Wi-Fi แล้วก็ QR code ตรงนี้ดาวน์โหลดข้อมูลได้เลยทำการเปิด ให้มันขึ้นแบบนี้นะครับจากนั้นให้ไปที่โทรศัพท์นะครับทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับพอทำการเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็ไปที่แอป Vidu นะครับ ต่อเลยนะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับสำหรับการใช้งานแอปพลิเคชันก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับสามารถถ่ายรูปได้นะครับ บอกความเร็ว นะครับพิกัดตำแหน่งประมาณนี้เลย ก็จะเป็นลูกเล่นของตัวแอปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของตัวรถที่จอดอยู่นะครับ สามารถดูไฟล์กล้องตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีแยกนะครับ F แล้วก็ B นะครับ F ก็คือกล้องหน้า B ก็คือกล้องหลังนะครับเราสามารถกดเลือกนะครับก็ทำการดาวน์โหลดหรือว่าลบตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ขึ้นรอเปอร์เซ็นต์นะครับแค่นี้นะครับไฟล์ก็จะไปอยู่ในโทรศัพท์เรานะครับ ตั้งค่าก็สามารถที่จะตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับบันทึก12 ชั่วโมงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ นี่นะครับก็ทดสอบตัวเส้นเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับของตัวการบอกที่ตัวกล้องนะครับ ก็จะมีเส้นกะระยะถอยหลังประมาณนี้เลย ก็ได้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ